นะครับก็ยามเช้าเนี่ยก็อยากจะให้ให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนคดีทนายตั้มเนี่ยโอ้โหนะ ยังไปอีกหลายวันผมได้ข่าวว่าเขาน่าจะออกหมายเรียกทนายตั้ม นะมารับทราบข้อกล่าวหาประมาณนี้ส่วนบางคนไปบอกอะไรอ้าวเขาจะแจ้งข้อหาทนายตั้มฉ้อโกงประชาชนได้ไหมไม่ได้หรอก นะถ้าโดนข้อหาฉ้อโกงก็ฉ้อโกงพี่อ้อยอย่างเดียวไม่มีฉ้อโกงประชาชนบางคนก็ไปเพิ่มข้อหาให้เขา นะครับ นะมันไม่ถึงขนาดนั้นแล้วครับก็ต้องไปพิสูจน์กันนะ ได้ข่าวว่าวันนี้ พี่อ้อยน่าจะไปพบพนักงานสอบสวนกองปราบกองกำกับการสามนะที่ผมทราบนะกองกำกับการสามบางคนถามว่าทำไมต้องกองกำกับการสามกองกำกับการสามดูแลโคราช นะโคราชอยู่ภูธรภาคสาม นะครับเพราะนั้นกองกำกับการสามถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะเรียกพี่อ้อยมารับทราบข้อกล่าวหา เอ้ยเรียกเรียกทนายตั้มมารับทราบข้อกล่าวหานะครับก็ก็ว่ากันไปผิดถูกก็ทนายตั้มก็มีสิทธิ์สู้คดี นะเขาก็บอกเขาก็มีพยานหลักฐานที่หักล้างไปทำผิดก็ติดคุก ถ้าไม่ได้ผิดก็ชนะ คืออย่างนี้คดีทนายตั้มเนี่ยสมมุติถ้ามีความผิดนะโดนลบชื่อออกจากการเป็นทนายความนะเพราะอะไรไหมครับ เป็นการโกงลูกความเขาเรียกตบัดสินตบัดสินลูกความ โดนลบชื่อเลย นะเรื่องคือการโกงเงินลูกความเนี่ยถือเป็นเรื่องร้ายแรงสมมุติว่าทำผิดนะ นะครับนะ นะครับนะก็โดนลบชื่อ นะแต่ถ้าถามผมสำหรับทนายตั้มในการลบชื่อออกจากการเป็นทนายความผมว่าเขาไม่น่าจะ สนใจเท่าไหร่เพราะอะไรไหม เพราะว่าเขาเป็นทนายเซเลบเป็นทนายคนดังแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปว่าความในศาลใบอนุญาตทนายความใช้ว่าความในศาลแค่นั้นแหละ เขียนคำฟ้องเรียงฟ้องนั่นแหละแต่ในชีวิตจริงเนี่ยทนายความหลายคนที่โดนลบชื่อไปเยอะแยะ พวกโกงลูกความทั้งหลายเนี่ย เขาก็ยัง เอ่อทำมาหากินใช้ชีวิตอะไรได้ปกติไม่มีอะไรก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายก็ได้อะไรก็ได้นะ นะครับให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายได้หมดยกเว้นว่าความอย่างเดียวไม่ได้มีอะไร นะนะครับแล้วคนอย่างทนายตั้มแกไม่ค่อยได้ไปขึ้นศาลเท่าไหร่หรอก นะแกก็ โลดแล่นอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเรื่องทนายตั้ม สุดท้ายคดีจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าได้ข่าวตำรวจก็จะเรียก พี่อ้อยผู้เสียหายไปพบในวันนี้ นะ วันนี้แน่นอนที่ผมทราบนะทราบแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะ นะครับแล้วก็สอบปากคำว่าไปฉ้อโกงยังไงมีเจตนาตั้งแต่แรกยังไง พยานเอกสารหลักฐานต่างๆทำขึ้นมาทำไม ทำไมปล่อยคดีมานานนักขาดอายุความหรือเปล่านะโอ้ยคดีพวกนี้ข้อต่อสู้มีเยอะแยะ นะทนายตั้มแกก็เดี๋ยวก็ต้องเตรียมไปพบพนักงานสอบสวน บางคนก็ปล่อยข่าวว่าจะออกหมายจับทนายตั้มแต่ผมว่าไม่น่ามีอย่างมากแค่หมายเรียกเพราะเขามีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง นะครับนะการนำเสนอข่าวบางทีแม่งก็เลยเกินเลยไปหน่อย นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของเรื่องทนายตั้มนะถ้าเราเข้าไปดูในโซเชียลเนี่ยก็คนก็โจมตีทนายตั้มเยอะนะครับแต่เขาก็มีหน้าที่ต้อง ฝ่าฟันไป ครั้นพี่เดจะไปออกหน้ามากก็ทัวร์ลง ก็ลำบากอยู่นะ เกิดเป็นพี่เด เราไปอยู่ในกลุ่มของทนายนะครับแต่ว่าการกระทำของแต่ละคนก็เป็นเรื่องแยกกันไป นะเรื่องหลักๆของทนายตั้มที่โดนตอนนี้ก็มีอยู่สองเรื่อง นะครับที่เป็นข่าวก็คือหนึ่งเรื่อง อะไรเรื่องอะไรเรื่องพี่อ้อยไปแจ้งความหาว่าฉ้อโกงนะครับ นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ว่าทนายตั้มถูกทนายของบอสพอกล่าวหาว่า นะไปตบทรัพย์เรียกเงินเจ็ดล้านกว่าเพื่อไม่ต้องแจ้งความเพื่อระงับคดีนะครับจะโดนสองคดี คือการกล่าวหาคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องง่าย นะไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่คราวนี้การกล่าวหาบุคคลอื่นนะครับเขาจะมีความผิดหรือไม่เนี่ยมันเป็นระบบกล่าวหา นะครับกล่าวหาเนี่ยก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นคดีพี่อ้อยเนี่ย นะครับอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ นะครับทั่วๆไปว่าเราจะไปแจ้งความว่าใครฉ้อโกงเนี่ย มันต้องมีลักษณะมีเจตนาตั้งแต่แรกเลยนะ มีเจตนาตั้งแต่แรกในการที่จะคดโกงฉ้อโกงเขา คือเจตนาเนี่ย นะระหว่างพี่อ้อยกับทนายตั้มเนี่ย นะถ้าทนายตั้มจะมีความผิดมันต้องมีเจตนาตั้งแต่แรกที่จะฉ้อโกงเขาเลย เราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทนายตั้มกับพี่อ้อยเนี่ยมันมันมันเป็นความสัมพันธ์ยังไง แต่ถ้าผมติดตามข่าวเนี่ยนะ ผมก็มองว่าสองคนนี้ต้องรักใคร่กันมากนะ ถ้าไม่รักใคร่กันเนี่ย ก็คงไม่มีวันนี้ไม่มีการส่งมอบเงินจำนวนตั้งเจ็ดสิบแปดสิบล้านนะไปไหนมาไหนไปเที่ยวด้วยกันอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับนะอันนี้เรื่องแรกนะครับต้องมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจนถึงขนาดไว้วางใจ มอบเงินมอบทองจำนวนถึงเจ็ดสิบกว่าล้านให้นะครับ นะเพราะฉะนั้น นะในการดำเนินคดีกับทนายตั้มเนี่ยผมอยากจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเลยแต่อยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายต้องสืบให้ได้ว่า ทนายตั้มมีเจตนาตั้งแต่แรกที่จะหลอกเอาเงินเจ็ดสิบล้าน จากพี่อ้อย นะครับ นะถ้ามีเจตนาตั้งแต่แรกเลยไม่มีเจตนาที่จะ เอ่อเอาเงินเอาทองไปลงทุนตามที่พี่อ้อยว่านะไปลงทุนทำแพลตฟอร์มลอตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ย นะครับนะ เอ่อถ้ามีเจตนาจะฉ้อโกงเนี่ย อันนี้มีความผิดฐานฉ้อโกงนะ เจตนาแรกที่ทุจริตก็คือว่าอยากจะเอาเงินเขาคำว่าทุจริต ภาษากฎหมายคือแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น อันนี้คือคำนิยามที่อยู่ในตัวบทกฎหมายนะครับแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นอันนี้คือข้อกฎหมายมีเจตนาจะเอาเงินเขาอะโดยวิธีโกงทุจริต แล้วก็หลอกลวงก็คือแสดงข้อความเท็จไม่ได้พูดความจริง นะหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง นะครับข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้งก็คือว่ามีเจตนาจะโกงเงินเขาไม่มีเจตนาที่จะไปทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ผลจากการหลอกลวงได้เงินได้ทรัพย์สิน ไปจาก พี่อ้อยนะครับผู้เสียหายนะครับ นะ ดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือหนึ่งต้องมีเจตนาตั้งแต่แรกที่จะโกงมีเจตนาที่เอาเงินเขา นะครับแล้วก็มีการหลอกลวงเขามีการปกปิดความจริงเขาแล้วผลจากการหลอกลวงหรือปกปิดความจริงได้เงินได้ทองของเขาไปเจ็ดสิบเอ็ดล้านสองล้านยูโรอันนี้ให้ความรู้ทางกฎหมายนะ นะครับเป็นการให้ความรู้ทางกฎหมายผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกผมไม่ใช่ศาลย้ำเสมอ นะพี่เดเรียนจบกฎหมายมานะครับนะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายในฐานะที่เรียนจบกฎหมายมาในฐานะที่ประกอบวิชาชีพทนายความก็คือประประมาณนี้เข้าใจนะ ชัดเจนไหมครับ นะอันนี้คือนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คดีนี้มันมีอะไรที่น่าสงสัยเยอะหนึ่ง ผมอยากจะให้ความรู้ระหว่างพี่อ้อยกับกับทนายตั้มเนี่ยรักกันมากเลย นะเหตุใดมันถึงมีมีเรื่องมาแจ้งความกลับกันอันนี้ แรงจูงใจหรือสาเหตุโกรธเคืองมาจากอะไร ข้อสอง มันมีการโกงกันจริงไหม หรือว่าเป็นการให้โดยเสน่หาคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเงินมันเยอะนะ นะเจ็ดสิบแปดสิบล้านทำไมเอามาให้ทนายความคนหนึ่ง ไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องไม่ใช่เป็นสามีภรรยาไม่ได้เป็นเมียหลวงเมียน้อยแต่ทำไมเอาเงินจำนวนมากมาให้คนก็สงสัย ไอ้ความสงสัยในในพิรุธต่างๆความสมเหตุสมผลเนี่ย มันก็นำมาซึ่งทัวร์ลงไปยังทนายตั้มคนก็ด่ากันโอ้ใครเขาจะเอาเงินมาให้คุณใครจะให้มึงบ้างอะไรต่างๆมึงไม่ได้เป็นสามีภรรยากันไม่ได้เป็นญาติพี่น้องไม่ได้เป็นเมียหลวงเมียน้อย ไม่ได้เป็นชู้กันทำไมจะให้เงินมากมายขนาดนั้น นะครับอันเนี้ยสังคมก็ตั้งคำถาม นะครับไปยังทนายตั้มทนายตั้มก็โดนทัวร์ลงสังคมลงด่าทอจน ไม่รู้จะพูดยังไงอันนี้ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เวรกรรมกันไป นะครับคราวนี้การที่เราจะให้เงินใครเยอะๆเนี่ยมันต้องดูว่าโอ้โห ถ้าถามผมส่วนตัวนะ ผมก็มีเพื่อนเป็นเศรษฐีเขาเล่าให้ฟังการจะให้เงินให้ใครต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีผลงานมีคุณงามความดีเคย ดูแลรับใช้กันมานะครับอย่างเศรษฐีในฮ่องกง คนหนึ่งระดับโลกผมดูข่าวว่าให้เงินคนขับรถต้องเยอะตั้งแยะ มันต้องรับใช้กันมานาน นะครับดูแลกันมานานเราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้เสียหายในคดีนี้กับทนายตั้มเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกันลึกซึ้งเคยช่วยเหลืออะไรกันมานานนะครับอันนี้เราต้องไปดู นะครับว่าว่าเขาช่วยเหลืออะไรกันมาเท่าที่ผมคุยกับทนายตั้มก็บอกว่าเคยช่วยเหลือเรื่องคดีในต่างประเทศทำให้เขาได้ทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นเขาก็จัดสรรส่วนนี้ให้มาอะไรก็ว่ากันไปซึ่งจริงเท็จก็ทั้งสองฝ่ายก็ต้องไปสู้คดีกันที่ศาล ไม่ใช่มาสู้สู้คดีกันบนมือถือ คือโดยทั่วไปถ้าเราตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย โดยเฉพาะอย่างคดีกับพี่อ้อยกับทนายตั้มเนี่ยถ้าผมเป็นฝ่ายผู้ต้องหานะผมจะไม่มานั่งพูดนั่งอะไรอยู่บนมือถือ ไม่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพราะอะไรเพราะว่าคนอื่นก็จะรู้หมดวิธีการสู้คดีเพราะเราเป็นทนายความ นะครับเราก็ต้องเก็บเก็บไอแนวทางการต่อสู้ไปสู้ที่ศาลหรือว่าไปไปพบพนักงานสอบสวน เนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ข้อมูลแล้วมีพยานหลักฐานเนี่ย ก็ไม่ควรต้องมาเปิดเผยนะครับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะถ้าเราตกเป็นจำเลยเราไม่ต้องมานั่งเปิดเผยแล้วครับ ว่าเราจะสู้คดีแบบนั้นแบบนี้นะครับเออไม่ควร นะครับไม่ควรเอามาเปิดเผยอ่านะ นะครับอย่างสมมุติว่าผมเป็นผู้ต้องหาเนี่ยผมจะไม่เปิดเผยจะมานั่งแถลงข่าวจะนั่งนั่งแถลงข่าวเพื่ออะไร นะครับคนก็รู้หมดในแนวทางในการต่อสู้คดีอันนี้คือ หลักสากลทั่วโลก นะครับยกเว้นเราใสมากเลยถ้าเราใสเนี่ยเราก็เอามาเปิดเผยนะครับนะ คดีนี้เราก็ไม่รู้ว่าความจริงความเท็จเป็นยังไงนะครับ นะว่ามีการให้กันจริงไหม นะถ้าให้กันจริง ทนายตั้มก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาให้กันเมื่อไหร่ให้อย่างไรลักษณะการให้ยังไงมันก็ต้องต้องต้องมีที่มาที่ไปอ่ะ นะ นะครับก็ต้องไปพิสูจน์กันนะ นะครับนะให้เสร็จแล้วทำไมมาแจ้งความกลับเป็นเรื่องแปลกไหม ถ้าถามผมมันก็จะมองว่าแปลกก็แปลกจะมองว่าไม่แปลกก็ได้ก็มีเยอะแยะนะครับ คดีความที่เพิกถอนการให้ในลักษณะเนรคุณแต่ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปฟ้องแพ่งกัน นะครับจะไปฟ้องแพ่งกันถ้าเป็นลักษณะให้นะก็ต้องไปเพิกถอนเนรคุณ ก็ไปฟ้องแพ่งฟ้องศาลกันเยอะแยะครับพ่อแม่ให้ลูกผัวให้เมียไปเมียเนรคุณก็ฟ้องนี่ล่าสุดเนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง นะครับเมียทนายฟ้องเงินเอาเงินคืนจากทนายความเพราะเนรคุณ นะนะครับผัวเนรคุณ เมียก็ เพิกถอนการให้ก็ฟ้องเอาทรัพย์สินคืน นะฮะ คดียังอยู่ในศาลเนี่ย นะครับเรียกค่าเทอมเรียกนาฬิกาเรียกอะไรต่างๆคืนนะครับเนี่ยผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนทำคดีเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด นะครับนะ นะครับคดีนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงความเท็จเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนเวลาติดตามรายการอะไรต่างๆก็มองกลางๆมองอย่างมีสติ นะยังไม่ต้องไปตัดสินใครก็รอให้ศาลตัดสิน ผมเองก็พยายามจัดรายการก็บอกเราไม่ใช่ศาล ไม่ได้ไปตัดสินใครนะครับ นะมองอย่างกลางๆให้ความรู้นะครับพี่น้องประชาชนนะครับเราไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าทนายตั้มเนี่ยตอนนี้อยู่ในฐานะที่สังคมประนาม ทัวร์ลง ลำบาก ก็เป็นเวรเป็นกรรมอะนะของคนนะที่เกิดมาแล้วมันได้ทรัพย์สินเยอะ โชคดีนะไม่มีลูกความคนไหนมาให้เงินผมเนี่ย เอ่อทีละหกสิบเจ็ดสิบล้านนะครับ เงินเยอะและอย่างผมก็ไม่ชอบรับทรัพย์สินจากใครด้วย เวลาจัดรายการก็บอกแล้วหนึ่งไม่รับบริจาคไม่ตั้งมูลนิธิ นะครับไม่รับเงินสดไม่รับอะไรรับแต่วายนะครับชีวิตผมนะพูดทุกวันเพราะนั้นใครจะเอาชื่อเสียงผมไปอ้างไปตบทรัพย์ เป็นเรื่องไม่เป็นความจริงเพราะผมไม่ได้แสวงหาพวกนั้น ผมไม่ได้ร่ำได้รวยเป็นคนชั้นกลางมีเงินมีทองพอใช้ ทำงานมาจนนี้อายุหกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ย ก็ไม่ได้ลำบากหนี้สินก็ไม่มี นะครับนะ สิ่งที่ผมรักที่สุดก็คือหมาสี่ตัวนะครับไอ้เฮงไอ้ไลท์ นะครับนะไอ้โชคไอ้ดีนะครับเนี่ยน่ารักดูแลเราไม่เคยขัดใจเรา นะครับนะต้องซื้ออาหารหมาให้มันนะแค่นั้นชีวิตเราอย่าโลภ ความโลภเนี่ยมันก็จะทำให้เราเดือดร้อนนะ นะได้ทรัพย์สินได้อะไรขึ้นมาเนี่ยมันเยอะๆเนี่ยมันก็จะเกิดความโลภแล้วอันที่สองหนึ่งอย่าโลภสองอย่าอวด กรณีของทนายตั้มนี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นคนแบบยังไง ถูกสังคมตั้งคำถามว่าเป็นคนชอบอวด นะครับ นะครับอวดอะไรบ้างครับอวดนาฬิกาอวดเสื้อผ้าราคาแพงเดินทางไปเที่ยวไหนมาไหนนั่ง first class อันนี้ก็เป็นเวรกรรมอย่างหนึ่งของทนายตั้ม ซึ่งผมเคยโทรศัพท์ตักเตือนในฐานะ เป็นเพื่อนฝูงเนี่ยก็บอกว่าอย่าเป็นคนชอบอวดอย่าใส่แบรนด์เนมอย่าใส่นาฬิกาแพง นะครับนะคนเราเนี่ยทุกคนก็จะหมั่นไส้ไอ้นี่ทำไมหรูหรากันรวยมาจากไหน คือความอิจฉาริษยาของคนเนี่ยมันจะเห็นแล้วเนี่ยเอานะนะไอ้นี่รวยเหลือเกินกูไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเวลาตั้งคำถามไปถึงทนายตั้มก็จะตั้งคำถามว่าหนึ่งมึงไปโกงเข้ามาหรือเปล่าเป็นทนายสีเทาหรือไม่เอ่อเว็บพนันออนไลน์ไหมคือคือคนเราเนี่ยมันเอ่อลึกๆของมนุษย์เนี่ยมันจะอิจฉาริษยาผู้อื่นนะครับแล้วก็เกิดความผิดปกติหลายๆคนก็ตั้งคำถามเอ๊ะเป็นทนายความทำไมมันรวยขนาดนี้ นะใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมใส่นาฬิการวมแล้ว หกเจ็ด ล้านบาททนายตั้มก็ใส่ประมาณนั้นนะครับที่ผมดูตามข่าวนะส่วนเขาใส่จริงหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ นะครับ นะแต่ผมก็เคยเตือนเตือนน้องนะครับว่าอย่าไปอวดเพราะคนเราไม่ชอบ คนไหนที่ดีกว่าเรา สัญชาตญาณมนุษย์ คนไหนรวยกว่าไม่ชอบคนไหนสวยกว่าก็ไม่ชอบ นะครับดูขนาดนางงามอะไรพม่าหรืออะไรที่ที่เขามีประกวดอะนะเขาตัดสินให้ที่สามหรือไงผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่อะนะเขาตัดสินเสร็จให้ที่สาม นะฮะนะครับไม่เอาแล้วนะไม่พอใจอะไรเงี้ยคือคนเราไปคิดว่าตัวเองสวย นะครับก็เลยแบบโอ้โหทำไมกูได้ที่สาม นะนางงามประเทศพม่าหรือประเทศอะไรก็ไม่รู้นะ นะเห็นนะคนเราบางทีเป็นเงี้ย มันยอมรับไม่ได้ถ้าเขาบอกว่าเราสวยน้อยกว่าหล่อน้อยกว่าอย่างพี่เดเนี่ย ยอมรับได้นะครับไม่ต้องไปฉีดโบท็อกไม่ต้องไปทำหน้าทำคางทำจมูกทำปากทำอะไร นะครับไม่ต้องเลยนะมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะชีวิตพี่เด นะครับเพราะนั้นก็อยากจะให้อยู่กับความจริงชีวิตก็มีความทุกข์ คดีทนายตั้มนะครับก็สังคมก็ให้ความสำคัญเพราะว่าทนายตั้มเป็นคนดังคนดังเนี่ยเวลามีปัญหาขึ้นมาเหนื่อยเลย ทนายตั้มก็เคยไปร้องเรียนคนนั้นคนนี้ร้องเรียนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมล อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เคยร้องเรียนตรวจสอบคนนั้นฟอกเงินตรวจสอบอะไรต่ออะไรต่างๆวันนี้ตัวเองก็มาโดนตรวจสอบ ผมบอกทนายตั้มบอกว่า ต้องมีสติ นะครับเวลาเขาคุยกับผมนะสิ่งที่ พี่เดจะแนะนำน้องตั้มก็คือว่าสติ ผมไม่เคยสอนอะไรเขาเยอะเลยนะทนายตั้มในฐานะรุ่นน้องเพราะเขาสี่สิบกว่าผมหกสิบกว่าอายุก็ห่างกันประมาณเท่าไหร่ยี่สิบปี นะก็เหมือนพี่ชายคนหนึ่งก็บอกว่าต้องมีสติตั้งสติให้ดีอย่าไปตอบโต้ นะ นะครับถ้าเราไปตอบโต้คนนั้นคนนี้ตอบโต้สนธิอ่าถ้าเราไปท้าทายสนธิสนธิมันก็เป็นไงไลฟ์สดเข้าทางเลยคนนี้ นะไปตอบโต้พี่สนธิพี่สนธิเขาก็เป็นไง เอ่อไลฟ์สดตอบโต้เลยปะท้ากันไปท้ากันมา คนที่ได้ประโยชน์คือพี่สนธิ นะครับนะเพราะอะไรเพราะว่ารายการเขาคนดูก็เยอะ นะเราไปท้าเขาแต่เราไม่ได้ไปร่วมรายการ เราไปท้าอยู่คนเดียวเขาพูดอยู่คนเดียว <laughs> เป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นรายการพี่สนธิก็ดังไปเลย เรตติ้งสูงไปเลยนะเพราะฉะนั้นไม่น่าไปท้า นะครับไม่น่าไปท้าหลังจากพี่สนธิจัดรายการเสร็จก็อย่าไปโพสต์ตอบโต้เพราะตอบโต้ปุ๊บ นะมันก็เกิดการนำเสนอข่าวอีกสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง นะเพจต่างๆก็เอาเรื่องของเราไปพูดต่อ นะเพราะฉะนั้นทนายตั้มก็เสียหายคือสิ่งที่ผมแนะนำทนายตั้มคือนิ่งๆเราไม่ต้องทำอะไรเราออกไปจากปัญหาแล้วก็เดินทางไปพักผ่อนที่ผมแนะนำนะ นะครับผมได้คุยกับจิตแพทย์จิตแพทย์บอกว่าเวลาที่เรามีความทุกข์ นะนะครับเราต้องออกจากปัญหา นะและต้องมีความสุขจากข้างใน นี่คำพูดของจิตแพทย์นะไปดูหนังเรื่องบอดี้การ์ดนะใน Netflix มีเรื่อง พระเอกจะเป็นบอดี้การ์ด แล้วก็คอยคุ้มกันบุคคลสำคัญก็มีลูกค้าคนเป็นญี่ปุ่นถูกยิงตายต่อหน้าต่อตาทำให้ตัวเองโดนพักใบอนุญาตบอดี้การ์ดหรือโดนถอนใบอนุญาตตัวเองก็อยากจะเป็นบอดี้การ์ดแต่โดนพักใบอนุญาตโดนถอนใบอนุญาตไปโดนพักใบอนุญาตไป ก็มีความทุกข์นอนไม่หลับกลางคืนนึกถึงแต่ใบอนุญาต เขาไปหาจิตแพทย์ผมดูหนังเรื่องนี้มันดีนะเขาจิตแพทย์บอกว่าคุณต้องลืมไปชีวิตคุณไม่จำเป็นต้อง ต้องมีใบอนุญาตบอดี้การ์ด ชีวิตคุณมีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงในจิตใจคุณยังมีความสุขคุณก็อยู่กับตัวเองเขาบอกให้ตีตั๋วเดินทางไปเที่ยวยุโรปนะครับนะแล้วออกจากมันไปให้ลืมมันไปซะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำทนายตั้มว่าไปนิ่งๆไว้ไม่ต้องไปตอบโต้ใครใครเขาบอกว่าเราโกงก็ช่างมัน นะครับนะนะครับช่างมันไป นะไม่มีใครทำอะไรเราได้คำพูดใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้โกงนะแต่ถ้าโกงก็ติดคุกไปเถอะตั้มเลย นะเพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าเออน้องโกงหรือเปล่า นะ นะฮะถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรพุทธทาสภิกขุ พี่เดเป็นคนนับถือศาสนา นะครับนะถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไร ถ้าเราทำถูกต้องอย่างพี่เดนะใครมากล่าวหานะโอ้โหบานเลยทนายบอสพอมากล่าวหาว่าหนึ่งใน ทีมงานทนายอเวนเจอร์ทนายดีมทีมตบทรัพย์เรียกเงินเจ็ดล้านนะ นักข่าวโทรหาพี่เดนะพี่เดขำเลยบอกตรงกูขำเลย กูไม่รู้สึกอะไรเลยพี่เดรู้สึกยังไงครับจะฟ้องทนายบอสพอกูจะไปฟ้องทำไม ไม่มีใครทำให้เราเสื่อมได้นอกจากตัวเราเองการที่เราจะเสื่อมมันเพราะอะไรตัวเราเองการกระทำของเราไม่มีใครทำให้เราเสื่อมได้หรอกครับ คำพูดคนเนี่ยนั่งด่าพี่เดไอ้โหนไอ้ห้อยขี้โกงตบทรัพย์เรียกเงินแรงต่างถ้าเราไม่ได้ทำนะคนเสื่อมคือคนที่ด่าเรา นักข่าวโทรถามพี่เดโอ้เฉยๆเลย ทนายดีมทีมทนายเวนเจอร์ตบทรัพย์เรียกเงินเจ็ดล้าน นักข่าวถามพี่เด เอ่อทราบไหมใครเป็นคนตบทรัพย์ทีมงานตบทรัพย์บอสพอพี่เดบอกที่แน่ๆไม่ใช่ผมไม่ใช่กู นะครับเพราะอะไรเราเฉยๆบางคนบอกเสื่อมเสียชื่อเสียงไม่มีหรอก คำพูดพวก คำพูดของคนอื่นจะทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ไงในเมื่อผมไม่ได้ทำอะไรผิดเฉยๆเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบผมเฉยๆใครบอกผมตบทรัพย์เจ็ดล้านไปเรียกเงินเรียกอะไรต่างๆนะอยู่ในทีมอเวนเจอร์เฉยๆว่าผมไม่ได้ทำ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย นะไม่จำเป็นต้องไปฟ้องร้องอะไรใครด้วย นะครับเพราะอะไรครับ เออนะครับ นะเพราะเราไม่ได้ทำ นะครับคำพูดใครไม่สามารถทำอะไรเราได้ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ทนายบอสพอก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิด นะจิตใจเราสบายใครจะกล่าวหาตามสบายครับ นะทนายบางคนก็ไปโพสต์ ทีมงานอเวนเจอร์ ปราบดิไอคอนกับอเวนเจอร์ปราบเชื่อมจิตคนละทีมงานนะเขาก็กลัวเสื่อมเสียแล้วเข้าใจก็โพสต์ บางคนก็บอกเขามาแซะเราแบบโอ๊ยผมไม่สนใจเลย คือนิสัยพี่เดย์นะมันแบบเราไม่ทำผิดเราเฉยๆ อืมบางคนหาว่าทีมงานทนายดีมทีมไปหาประโยชน์นั้นก็แล้วแต่คุณอยากพูดก็พูดไปแต่เราไม่ได้ทำเราไม่มีอะไร อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่า เราสงบ